สวัสดีค่ะ
เซียนเตี้ยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเซียนเตี้ยครับ
มาหาโดนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คือว่าบ่หันเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะสูตร
เขางามแล้วของนั้น
โอ้
โอ
<laughs> เขางาม
เขาก็งาม
้
ทั้งบนทั้งไอ้8ทั้ง6
อืม
ได้มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เป็นสูตรคำนวณบ่ค่ะ
ก็เป็นสูตรคำนวณนี่แหละครับคือเก่าแล้วครับ
อืม สูตรคำนวณ
สูตรเก่าสูตรที่เคยใช้งานมา ก็
ที่ว่าสูตรที่ขายข้าวซื้อใช่ไหมครับนี่
สูตรเดียวกันครับ <laughs> สูตรเดียวกัน <laughs> เพราะว่าสูตรอื่นเล่นบ่เป็นว่าบ่เคยเล่นนะก็เลยบ่เคยสนใจเลขผู้อื่นจังซี่นะ
โอ
ก็ของเจ้าของก็โอเคจังซี่นะก็เลยใช้สูตรนี้
้
คิดว่า ลงโตแล้วสูตรนี้บ่ได้ทิ่มบ่ไปใช้แล้วจังซี่นะ
ถูกมากี่งวดแล้วครับนาเตี้ยครับ
มันก็ ช่วงนี้ไหลมาเรื่อยๆ
อืม
ไหลมาเรื่อยๆเลยช่วงดำหน้านี่
ครับ
มันมาแล้วมานี่ไหลมาเรื่อยๆ
แต่เขาพรรษามานี่บ่ทันหลุดแม่นบ่ค่ะ
ยังบ่ทันหลุดมันก็หัวแต่เขามันว่าเขา
โอ้
<laughs>
<laughs> มันบ่ทันหลุดเราก็คิดว่าสิ ยากที่สิหลุดอยู่
โอ้
อืมยากที่สิหลุด
ยาก เรื่องหลุดคิดว่า ถึงแน่นอนครับถึงแน่นอน
โอ้ถูกแน่นอน
ถึงแน่นอน
บนล่างคือเก่าบ่ค่ะนี่งวดนี้มั่นใจคือเก่าบ่
ก็ มั่นใจครับมั่นใจบนล่างนะครับ
มั่นใจ บนล่างคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
คือสูตรนี้ได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ คือจนได้ซื้อมอเตอร์ไซค์พุ่นแน่เนาะ
ก็ซื้อหลายอย่างซื้อเรื่อยๆแล้วครับ
ซื้อหยังแน่สูตรนี้
โอ้สูตรนี้คงว่าสิตั้งใจเอาอย่างคักคนละงวดนี้คุยกับอันอายแล้วโอ้เอา
อืม
อืม
คักๆได้เฮาว่าไง
เอาคักๆเริ่มแม่นแล้วมันบ่สูตรนี้
<laughs> ครับ คุยกันเรียบร้อยแล้ว <coughs> เตรียมตัวสิเอาอย่างคักเลยงวดนี้
อืม
<laughs> ย่านบ่รอดขายเขาอยู่ <laughs>
อืม
คิดว่าจังซั่นล่ะ
ขายเขาให้เราซื้อ
เอาเรื่อยแล้วคันว่ามั่นใจนำรถบ่ได้ย้านเรื่องซื้ออันของหมู่นี้แนว
ฝันดีบ่ค่ะสูตรนี้
คนมักทางนี้ คนมักทางนี้เราก็มัก ว่าการคำนวณนี่คิดว่าแม่นแล้วจังซี่นะ ก็คิดว่า โอเค งวดนี้ เลขวิ่งงวดนี้ก็มาแล้วงามแล้ว ถูกใจแล้ว
ที่ว่าถูกจนซื้อรถได้4คันนี่จริงไหมครับ
จริงครับ
อืม
มันก็มาเรื่อยๆแล้วครับ
ซื้อรถได้4คันเลยครับ
ครับย่ำเบิดก็ขายกัน
ยังบ่ได้ขายรถ
อืม
อันนี้ก็คนโสดเด้อพี่น้อง
ครับผม ก็ คิดว่าบ่พลาดหรอกครับงวดนี้
ก่อนที่เราจะฟังเลขสูตรนะครับผม
มั่นใจเนาะค่ะเนาะ
อ.เตี้ยก็ฝันแม่นอยู่งวดนี้ฝันไหมครับผม
ครับ เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่แต่ว่าก็คือยังอัน หัวตะมาแต่งานศพเนาะ
อืม
ไปพ้ออัน ไก่ตีกันเนาะตีกันตายทั้งสองตัว
อืม
ไก่ตีกันเนาะตีกันเลยตายทั้งสองตัวก็เลยว่ามาคิดว่าเป็นเลขบ่วะ ก็เลยไปนั่งอยู่เมื่อวานไปนั่งอยู่กับหัวหน้าอยู่ขอนไม้ตะเคียน
อืม
หัวหน้าว่าลองลูบเบิ่งดูซั่นเด้ เลยเห็นเลข
อ้าวเห็นเลขอีหยังล่ะค่ะ
เห็นเลขเมื่อวานมาทำงานศพอะอยู่งานศพอะ
โอ
เห็นเล้ขเราจะปากเฮาสวยๆ <laughs> เรียบ ก็มาไล่ใส่กันก็ตรงกันนี่แหละครับกับเลขวิ่งที่ได้มานี่
บ่ปากบ่ได้ บ่ปากบ่ได้แล้วบัดนี้เจตู่ได้ยินแล้วจังไดก็ต้องได้
เห็นตัวใด
ไขวาจาแล้วบัดทีนี้
ตัวไหนครับผม
เห็นเลขอยู่ต้นตะเคียน
ก็ เลขกันได้มาก็ เลขที่ต้นตะเคียนเป็นเลข59
59
59 เลขต้น
อ
59
ตะเคียน
ืม
แต่ว่าบัดนี้เลขที่วิ่งที่ผมเฮ็ดมา
ครับโอ้ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้เราเฮ็ดแล้วเอาให้เบิกทรัพย์
เอาคัดลอกก่อนเร็ว
เลขแม่ตะเคียน 59เด้อ
เขียนเม็ดค่ะเบิกทรัพย์เขียนมันจังโตใหญ่
อืม
จ้ะ
เพราะว่า
เบิกทรัพย์เขียนลอกเอาจังโตใหญ่
ก็เลย โอ้คือมาตรงกันแท้เนาะว่ากับเลขตัวนี้วะ
บ่อ่ะเราฝันว่าไก่ตีกันนี่สิตีว่าจังไดค่ะ
ไก่ผมเคยฝันยามใดมันเป็นเก้าไหม
บ่ค่ะ
ครับเป็นเก้า
จักโตละจ้าบัดนี้
ไก่สองตัวตีกันตายทั้งสองตัว
ตายทั้งสองโต
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น จังไดก็ต้องเก้าละจังซี่นะ
เก่ามาแท้
ครับผมก็เลยจัดเลขของผมใส่
อืม หรือว่าพี่น้องเพิ่นอยากตีเอาไก่เพิ่นตีเอาเนาะค่ะเนาะ
เลขวิ่ง ครับ
คือฝันว่าไก่ตีกันแล้วตายหมดทั้งสองตัว
ตายทั้งสองตัวอันนี้เป็นเลขฝัน
จ้า อันนี้เป็นเลขฝันแต่ว่าเลขแม่ตะเคียนนี่คือ 59
ครับผม เลขแม่ตะเคียนนี่ไปนั่งหัวหน้าก็นั่งไอ้ตำรวจนะเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างๆงานศพนะ
ค่ะ
นั่งอยู่ข้างกันขอนตะเคียน
โอ
ผมก็เลยว่าขอ้นยังคือเอาไม้มาผูกเอาผ้ามาผูกจังซี่นะ
อืม
เพิ่นว่าต้นตะเคียนซั่นแหน่ ก็เลยโอ้ยลูบเบิ่งกันหน้าวะ ลูบก็เลยหัวหน้าประเทศก่อนวันนี้
อืม อืม
เห็นเลข ก็เลยโอ้ได้แล้วได้แล้วว่าตัวนี้แล้ววะ
มาคักแล้วล่ะว่าเต้
ครับ บัดนี้มันใช้กับเลขวิ่งพอดี
เอาเขียนเลขต้นตะเคียนนะเบิกทรัพย์
ตัวไหนครับ
กระโตเก้ากระโตนนี่แหละนะครับ
59 โอ้อยู่นำ
59เนี่ยครับ
นี่ไม่สูตร
โอ้มีน้ำกันอยู่แม่นบ่ค่ะ
มันก็อยู่ในสูตรเลยครับตรงกันเป๊ะ
โอ้อยู่ในสูตร
ยกกันเลย
บัดนี้
ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะ เซียนเตี้ยเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อันนี้เลขสูตรเหรอครับเซียนเตี้ยครับ
อันนี้เลขสูตรครับผม
อืม
ไปตรงกันกับเลขมันเห็นอยู่แม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ
อื
ครับ
ม
เอาค่อยๆมาเทีละช่องค่ะ จ้ะเอาอย่างจักบาทแน่ให้พี่น้องเพิ่นได้อันแคปหน้าจอเนี่ยค่ะ
ครับผม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
ครับ
ครับ
ไม่ตรงกันเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยเลื่อนมานะครับเนาะ มีหลายกล้องนะครับผม
แล้วบัดที่นี่เซียนเตี้ยมักตัวใดค่ะสุดๆอยู่ในหันในเลขที่ว่านี่ เลขที่ว่าคัดออกมาแล้ว
ก็ เลขที่มักนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็น59ครับ
59 เอา
59
59อ่านไว้ในใจเรียบร้อยแล้ว
วงกลมให้เล่าเนี่ย59
อ่ะ
ครับผม
เอาเซียนเตี้ยเน้นออกมาให้59ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ขายเขาซื้อเนาะ
59 นะครับ
จัดอยู่แล้วงวดนี้
จัดอยู่แล้ว คืองวดนี้สิขายเขาซื้อ
ครับผม เอาแน่นอนครับ
มั่นใจ 100%
เอาแน่นอน
งวดนี้คิดว่าต้องเอาให้เต็มที่เลยเราไปคันสิเอา
อ่า
แต่ว่า
ว่ามันเฮ็ดเล่น
คันนักคือ59แม่นบ่ค่ะ
ครับผม เน้นเลยครับตัวนี้คิดว่า ต้องเฝ้าซื้อนะครับ
โอ้ต้องเฝ้าซื้อ
แถวบ้านเฮานี่มันอยากให้เจ้ามันอยากอันไว้
คันว่าของเซียนเตี้ยนี่คือหาซื้อ
ครับ
ดัง
บ่ได้
หาซื้อบ่ได้
อีกจักหน่อยก็ ปล่อยออกไปว่าท่านโดนดอกเนาะคิดว่าอันเลขก็หัวตะออก
อืม
ชุดนี้มันบ่
ครับ ครับผม
59แล้วครับชุดเน้นเนี่ยครับ
ครับผม
อืม
มันซื้ออะไรเขาเจ้าก็ไล่คืน
อืม คืองวดวังหันมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
โอ้
หมดทุกบางนั่นก็มาทั้งบนทั้งล่างครับเลขวิ่งสิมาตลอดครับ
สุดยอด ส่วนมากจะเขาวิ่งแม่นบ่ค่ะทั้งบนทั้งล่างนี่หรือว่าจับคู่เขา
เลขวิ่งก็ทั้งบน ครับผม ลังเทียกับครูเขาลังเทียกับโตกลับ
โอ
ลังเทียกับไอ้วิ่ง
้ แต่ว่าเลขก็บ่หลายชุดเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าจับครู ว่าเขาแต่ว่าพากันไปซื้อกันเองก็เขาอยู่
อืม
จับครูมัน
โอ้นั่นตีสิตีเก่าเล่า
นี่แหละครับหมดบางนึง อันของเก่า
6 กับ6กับ8นั่นบ่โอ้
มันก็เลยอันนี้ก็มันก็อยากกันนั่นแน่
ได้เลขวิ่งเอออันเก่าเล่า6กับ8เนาะ
นี่บ่
แต่ว่าเรื่องไอ้วิ่งนี่ มาตรฐานอยู่ครับ
มาตรฐาน
บ่เคยหลุดแม่นบ่ค่ะวิ่งนี่
มาตรฐานบ่ใครหลุดครับ
งวดนี้คือวิ่งหากับสาม
5 กับ 3มาแน่นอนครับ
มาแน่นอน
มาแน่นอนครับสองตัวนี้
มีตัวเน้นบ่จ้ะหากับสามนี่
คือตอนนี้ คือ5 กับ 3นี่คิดว่าน่าจะเป็น5หลายกว่า3
หาหลายก็สามแม่นบ่ค่ะ
หาสิมา
คือเด่นหาร่องสามไปจั่งซี้บ่ค่ะ
เป็นจังซั่นล่ะครับ
โอ้เรา
แต่ว่ามันก็มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัว
อาจจะมาหาสามตัวเก่าก็ได้ดิแม่นบ่
หรือตัวรองอาจสิมาก็ได้ ครับผม
<laughs> เอาเรามั่นใจหาเนาะ
เป็นไปได้หมดเนาะ
มั่นใจครับเลขตัวนี้
เอาหยิบขึ้นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำอีกแน่อาจารย์
มั่นใจ งามงามอีหลีบ่ผิดหวังหรอกครับเลข
หยิบ
อาจารย์หยิบขึ้นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำอีกแน่ค่ะ
เตี้ยนะครับผม แนวทางตัวเลขเลขสูตรนะครับผมเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ เอาขึ้นอีกนะครับ
อย่าฝ่าลงไว้หลาย
<laughs> ครับอย่าพึ่งครับผม ให้ FC ทางบ้านแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ แนวทางตัวเลขเน้นคือ59ใช่ไหมครับเซียนเตี้ยครับ
59ครับตัวเน้นเลยครับ
ครับนี่นะครับแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับผมกว่าจะตามเจอนะครับผมมาไม่เคยเจอสักทีนะฮะ
ช่วงนี้ดำหน้าแล้วไม่กันลังเทียกับว่าใครจะอยู่บ้าน
โอ้
บางนั้นก็เฮ็ด